สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง N.P. Guppy นะครับ วันนี้ผมได้เดินทางมาพักผ่อนตกปลากันที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เราจะไปตกปลากันที่แพของไต๋โต้งนะครับ อยู่ที่บ้านปลายนาสวน เราเดินทางมาถึงแพขนานยนต์กันค่อนข้างสายแล้วนะครับ มาลงแพกันตอน สิบโมงนะครับ พอมาถึงก็รีบโทรศัพท์หาไต่โต้งนะฮะ บอกว่าเราเดินทางมาถึงแพขนานยนต์แล้วกำลังจะข้ามไปนะครับ ในวันที่เรามานั้นมีท้องฟ้ามีเมฆค่อนข้างมากนะครับ สภาพอากาศไม่ร้อนอบอ้าวนะฮะ เรียกว่ากำลังดีเลยนะฮะ เด็กๆก็ใจจดใจจ่ออยากจะไปแพนะครับ อยากจะเล่นน้ำเมื่อเราขึ้นฝั่งมาแล้วนะครับ ก็รีบมุ่งหน้าไปยังท่าจอดแพของไต่โต้งกันเลยนะฮะ ดูจากสภาพถนนแล้วคาดว่าเมื่อคืนน่าจะมีฝนตกลงมานะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอฝนกัน หรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรครับ มาแล้วก็ สู้เต็มที่ฮะ ทางเข้าก็จะค่อนข้างไกลสักนิดหนึ่งนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเราครับผม พอมาถึงก็รีบจัดแจงขนของลงแพนะฮะ เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ตอนนี้ไต่ก็ พาเราไปยังหมายตกปลานะครับ ซึ่งเราก็ขอไว้ว่าขอหมายที่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆมาด้วยนะครับ จากท่าจอดแพนะครับลากเข้าหมายก็จะใช้ระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ระหว่างนี้บรรดาพี่ๆเพื่อนๆก็ รีบจัดแจงประกอบคันเบ็ดกันให้พร้อมเลยนะครับ ทุกคนก็ขมักเขม้นตั้งหน้าตั้งตารีบประกอบเบ็ดกันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เด็กๆก็สนุกสนานกันไป ระหว่างที่แพกำลังลากไปนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวแพที่พวกผมมาลงกันให้ได้ชมกันนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับระหว่างการลากแพเข้าหมาย แพไต่โต้งมีห้องน้ำสองห้องนะครับ ห้องน้ำกว้างนะครับกว้างเลยทีเดียวนะฮะมีชักโครกนะครับมีฝักบัว มีฝักบัวให้นะครับ ห้องน้ำกว้างครับสะดวกสบายเลย ห้องน้ำจะอยู่บริเวณด้านข้างนะครับอยู่ด้านท้ายนะ แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำห้องที่สองนะครับ ก็มีโถชักโครกเหมือนกันนะครับมีฝักบัวมีกระดาษทิชชู่ให้ นะครับน้ำที่ใช้ก็ไต่เขาก็จะปั๊มจากน้ำจากในเขื่อนขึ้นมานะครับ ด้านหลังนะครับของแพก็จะมีเครื่องปั่นไฟนะครับ เอาไว้เวลาถ้าเกิด ไฟโซลาร์เซลล์ผลิตไม่ทันนะครับก็ใช้เครื่องปั่นไฟได้ อันนี้เป็นห้องนอนเล็กนะครับแพนี้มีด้วยกันสามห้องนอนอันนี้เป็นห้องนอนเล็กเป็นห้องนอน อนอนได้สองคนนะครับมีพัดลม ให้หนึ่งตัว อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับห้องนี้บนเตียงก็จะนอนได้สี่คนมีไฟมีพัดลมนะครับแล้วก็ มีหน้าต่างนะครับบริเวณหน้าต่างนี้ก็สามารถมองเห็นวิวด้านนอกได้นะครับ ห้องสะอาดสะอ้านสวยงามนะครับ ห้องนอนใหญ่มีทั้งหมดสองห้องนะครับ นี่ก็เป็นห้องนอนใหญ่อีกหนึ่งห้องนะครับ เตียง ก็จะนอนได้สี่คนเหมือนกันนะครับมีพัดลมให้มีหน้าต่างซึ่งก็จะเห็นวิวด้านนอกได้ทุกห้องเลย ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เก็บเสื้อชูชีพนะครับเป็นตู้ control ไฟ นะครับมีเครื่องเสียงมีคาราโอเกะนะครับเป็นแผงของวงจรโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็จะมีสายที่ เดินเป็นสายของเครื่องปั่นไฟมาให้ในจุดนี้นะครับตัวนี้จะเป็นแผงที่ควบคุมไฟทั้งหมดนะครับถ้าโซลาร์เซลล์ไม่พอเราก็สลับไปใช้ไฟจากเครื่องปั่นได้นะครับ ติดกันก็จะเป็นบริเวณห้องครัวนะครับ มาถึงก็แม่บ้านก็รีบนะครับจัดแจงทำกับข้าวกันเลยเพราะว่าเราเดินทางออกจากสุพรรณเนี่ยก็คือ มุ่งหน้ามาที่แพเลยนะครับไม่ได้แวะกินอะไรกันเลยก็ตั้งใจมากินมื้อแรกกันที่แพเลยนะครับ เครื่องครัวที่นี่ก็จะมีแก๊สนะครับสองถังแล้วก็มีน้ำนะครับน้ำสะอาดน้ำถังไว้ให้นะครับเตาสองหัว หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับหม้อจานชามช้อนอะไรเรียกว่าครบครันกันเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะครับน้ำที่นี่ก็คือใช้ปั๊มขึ้นมานะครับแรงแน่นอนแล้วจะมีถังดับเพลิงให้ด้วยนะครับ อันนี้บริเวณด้านหน้า มีที่นั่งไว้รองรับมากมายครับ บริเวณหน้าแพก็จะมีไฟโซลาร์เซลล์นะครับ สองจุดแล้วก็ตรงกลางอีกหนึ่งจุด อันนี้ก็เป็นลานที่เอาไว้สำหรับตีเบ็ดนะครับพื้นที่ตรงนี้วางคันเบ็ดได้ประมาณยี่สิบคัน ไต่โต้งก็ลากเรามาถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวรอไต่โต้งผูกแพให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไต่โต้งก็จะผูกเราไว้ติดกับเกาะตรงนี้นะครับ นี่เบ็ดที่เตรียมกันมานะครับก็ทุกคนก็จัดแจงเตรียมความพร้อมแหละ ผูกแพเสร็จได้ไม่นานนะครับก็มีชะโดนะฮะขึ้นมาต้อนรับเลยนะครับ สายเหยื่อปลอมก็ไม่รอช้านะครับรีบคว้าคันเบ็ด แล้วก็รีบส่งเหยื่อลงน้ำทันที ลงเบ็ดได้ไม่นานปลาตัวแรกของเราก็มาแล้วครับ เป็นปลาหมอตะกรับนะฮะ ไซส์สวยๆเลย ถ่ายไม่ทันนะครับตัวนี้ตอนที่ได้ขึ้นมานั้นถ่ายไม่ทัน เพราะว่าเพิ่งจะ ตีเบ็ดกันลงไปเสร็จนะครับ ถือว่าได้มาเร็วนะฮะ นี่ครับ ปลาหมอตะกรับไซส์สวยๆ จากนั้นไม่นานครับประมาณครึ่งชั่วโมงก็มีปลาใหญ่เข้ามา กินเบ็ดนะครับ แล้วดันมากินเบ็ดคันเล็กของเราซะด้วยนะฮะ ทุกคนก็ลุ้นครับ เป็นปลาสวายนะครับ
โอ้ยทันวะเนี่ย
เป็นปลาสวายไซส์ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะครับ เรียกว่าทำเอาทุกคนบนแพนี้ คลึกคลื้นกันเลยนะฮะ เด็กๆก็เปลี่ยนเสื้อผ้าลงเล่นน้ำกันเลยครับ น้ำที่นี่ใสนะครับ ใสมาก อากาศไม่ร้อนเด็กๆก็เล่นน้ำกันเพลินเลย รอปลาตัวต่อไปอย่างมีความหวังครับผม ไม่นานนักฝนก็ลงเม็ด ทุกคนไม่ย่อท้อฮะ เรียกว่าตกกันกลางสายฝนเลยนะครับ ฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่องนะครับ ปลาก็เงียบเลย ไม่เป็นไรครับ ลุ้นกันว่าหลังฝนตกปลาจะเข้าไหม หลังจากฝนหยุด ตอนนี้คลื่นเริ่มแรงครับ พวกเราก็ยังรอคอยปลาตัวที่สามกันต่อไปครับ แต่บรรยากาศหลังฝนตกสวยงามมากๆครับ ช่วงเย็นนั้นลมแรงมากนะครับ คลื่นก็แรงนะฮะ เรียกว่าเหมือนอยู่ชายทะเลเลยนะครับ ช่วงค่ำก็ได้ปลากระมังเข้ามานะครับ
ครับข่าวดึกๆครับ กระมัง กระมังมาแล้วพูดถึงมาแล้วเว้ย
ช่วงค่ำเรายังได้ปลากระมังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เรียกว่าสนุกสนานกันไปนะครับ หลังจากนั้นก็เงียบไปเลยครับ เช้านี้คลื่นลมเริ่มอ่อนลงบ้างนะครับ บรรยากาศยามเช้าบริเวณรอบๆจุดจอดแพครับผม คลื่นก็ยังค่อนข้างแรงอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นปลาที่ได้เมื่อคืนตอนตีหนึ่งนะครับพอดีมันดึกแล้วไม่ได้บันทึกภาพไว้ครับ พอแดดเริ่มออก ปลาหน้าดินก็ยังเงียบอยู่ ก็เลยเอาเรือเล็กออกมาตีเหยื่อปลอม เพื่อจะมีปลากระสูบหรือปลาชะโดเข้ามาฉวยบ้าง แต่ก็อย่างว่าแหละครับคลื่นลมแรงนะครับ การมองปลาขึ้นก็จะยากสักนิด ปลาไม่กัดเหยื่อก็เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากให้ได้ชมกันครับ พายเรือเลาะตีเหยื่อปลอมกันอยู่สักพักใหญ่ๆก็เงียบครับ เลยตัดสินใจ กลับแพกันดีกว่า
ได้มาเล่นๆแล้วครับ เอ้า
เช้านี้งานหน้าดินก็ยังเงียบอยู่ครับอาจจะเป็นเพราะคลื่นลมแรงด้วยนะฮะทำให้เรา ดูยากมากว่าปลากินหรือไม่กินนะครับ ก็อาศัยรอฟังเสียงกระดิ่งอย่างเดียวเลย เช้าวันที่สองเงียบมากครับและแล้วเราก็ตัดสินใจ กลับกันดีกว่านะครับ นี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้าของแพไต๋โต้งนะครับเรียกว่า ใหญ่กว้างขวางนะครับแพเนี้ย ลงประมาณสิบห้าคนหรือยี่สิบคนเนี่ยกำลังดีนะครับ นี่คือการตกปลาครั้งแรกที่เขื่อนศรีนครินทร์ของผมแล้วก็คณะที่มานะครับเรียกว่า ไม่เคยนะครับไม่เคยมาตกปลาที่เขื่อนกันเลยนะครับนี่เป็นครั้งแรก ถึงแม้ว่า วันที่เรามาสภาพอากาศจะไม่ค่อยเป็นใจนักแต่ก็ยังได้ปลาครับ ยังพอได้เย่อได้อัดพอได้ตึงมือ สนุกดีครับ เป็นทริปที่สร้างความสนุกสนานสร้างความประทับใจให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับ คลิปหน้าเราจะไปตกปลาที่ไหนกันต่อรอชมกันครับหากท่านชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ออกมาอีกสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ